这个抓了没从头又变变的。
วาง
来这后面来，
วาง
这个
ถ่ายทำไปแบบหน้า
我我看看在别
วันนี้เตรียมของเรียบร้อยแล้ว อ่ากินกับลูกๆนะคะแนนอาจจะไม่ ไม่ไม่ไม่ถ่ายลูกๆเนาะ เดี๋ยวแนน ตอนย่างเดี๋ยวจะมาถ่ายอีกทีนะคะนี่ มี อ่า อะไรอะ ของไทยเรานะคะแนนสั่งมาจากเมืองไทยเนาะ นี่นี่ก็ อ่าไส้กรอกอีสานนะคะ แฮมนะคะแฮมมีพริกของ อ่า ซี พี เห็ดผึ้งนะคะ หมูแผ่น เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที น้ำจิ้มนะคะแนนก็ขอ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ